สวัสดีครับ เคสนี้ ค่าน้ำขึ้นสูงนะครับ ก็คือมาตรวจเช็คแล้ว ท่อรั่วจากมิเตอร์ไปแทงนะครับ ก็คือปิดวาล์วน้ำเข้าแทงแล้ว แต่ว่ามิเตอร์ยังหมุนอยู่ โอเค ก็คือตรวจเช็คแล้วครับ จุดนี้คือจุดเสี่ยง อันนี้เจาะโดยช่างโจ้นะครับ
เยอะ ค่าน้ำ700